ประกาศข่าวดี เรียกได้ว่าแฟนคลับแห่ยินดี ตอนนี้ได้ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่ป้ายแดง หลังล่าสุดสาวฝ้ายได้ออกมาแจ้งข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรก พร้อมเผยภาพอัลตราซาวด์สวยมากและแคปชั่น My Love This year we got a precious present. Our baby is coming and so the adventure continue แฮชแท็กของขวัญครบรอบ เจ็ด ปีของเราในที่สุด ท่ามกลางความยินดีของเหล่าเพื่อนคนบันเทิงและแฟนๆ ที่ร่วมเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามค่ะ